สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้งดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเนบอยชาโกฮาโรวิช ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียประจำประเทศไทยนายเนบอยชาโกฮาโรวิชได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโครเอเชียประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนายอามันอิสเซตอฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทยนายอามันอิสเซตอฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้แทนถาวรสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนางสาวเซซิเลีย สุนินดากาลาเรตาบาซัน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทยนางสาวเซซิเลีย สุนินดากาลาเรตาบาซันเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐเปรูมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวแอนเจลาเจนแมคดอนันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยนางสาวแอนเจลาเจนแมคดอนันเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการต่อต้านการก่อการร้ายสากลตะวันออกกลางและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศและการค้าเครือรัฐออสเตรเลียมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนายเปิงยีรันฮาจีซาฮารีบินเปิงยีรันฮาจีซันเละซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งบรูไนดารุสลามประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งบรูไนดารุสลามประจำประเทศไทยนายเปิงยีรันฮาจีซาฮารีบินเปิงยีรันฮาจีซันเละเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตบรูไนดารุสลามประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนายอากุสติยูอังแดรดือวายนายูฟืนังดุชซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแองโกลาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแองโกลาประจำประเทศไทยนายอากุสติยูอังแดรดือวากายูฟืนังดุสได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแองโกลาประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานด้านสัตวแพทย์ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้กับสุนัขที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงงานด้านสัตวแพทย์โดยทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจำนวนสองตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานและสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อทำหมันให้กับสุนัขเพศผู้และเพศเมียรวมเจ็ดตัวจากพื้นที่ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องที่รับเข้ามาพักพิงภายในศูนย์เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาด้วยพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่มีความรุนแรงหมดไปจากประเทศไทย สาเหตุสำคัญที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้คือขาดการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของโรคในสัตว์ที่ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและควบคุมการขยายพันธุ์ของสัตว์จรจัดที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์จึงสร้างขึ้นตามพระปณิธานเพื่อเป็นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดต้นแบบที่มีระบบการจัดการตามมาตรฐานสากลที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ได้แก่จังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์ภายใต้การบริหารจัดการโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดการแก้ไขปัญหาควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีสุนัขประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ตัวมีสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานให้การบริการตรวจรักษาและวินิจฉัยโรคสุนัขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสุนัขจรจัดที่รับเข้ามาอยู่ภายในศูนย์ต้องผ่านการคัดกรองเพื่อตรวจรักษาเบื้องต้นและฝังไมโครชิปบันทึกข้อมูลโดยคัดแยกและฝึกพฤติกรรมให้เหมาะสมเพื่อให้มีสุขภาพดีสำหรับประชาชนที่ประสงค์จะขออุปถัมภ์สุนัขสามารถขอรับไปเลี้ยงดูโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดได้ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประชาชนขอรับอุปการะสุนัขแล้ว ยี่สิบแปด ตัว โอกาสนี้ทอดพระเนตรสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้จำนวน หก ตัว ซึ่งเป็นรุ่นลูกของสุนัขที่มีพระอนุญาตให้ช่วยเหลือจากจังหวัดเชียงใหม่และและนำมาดูแลที่ศูนย์จนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นำนางสาวกันนานัทภาธรสืบนุกูลพร้อมเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์เฝ้าในการขอพระราชทานสัมภาษณ์และบันทึกวีดิทัศน์นำไปผลิตสารคดีเฉลิมพระเกียรติตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ทั้งนี้ขอเชิญชวนร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สุนัขทรงเลี้ยงคุณไหมทองที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีซอฟรอนจุนนิติกุลเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบใช้อาวุธปืนยิงใส่รถยนต์ขณะเดินทางจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษวาสุกรีเพื่อสืบสวนหาข่าวที่บ้านช่องแมวหมู่ที่เก้าตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจตรีซอฟรอนและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เขตบางเขนจำนวน สี่ ชุมชนได้แก่ชุมชนเกษตรพัฒนาบึงพระยาสุเรนชุมชนเกษตรก้าวหน้าลำรางหนองกงชุมชนสุขาภิบาลห้าและชุมชนสุขฤดีที่ถูกผลกระทบจากน้ำในคลองบึงพระยาสุเรนเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนซึ่งสำนักงานเขตบางเขนได้แก้ไขปัญหาในเบื้องต้นด้วยการเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติแล้ว พร้อมกันนี้ผู้แทนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยเขตบางนาประกอบด้วยชุมชนกลางนาและชุมชนร่วมใจประเสริฐรวม ยี่สิบห้า ชุด ขณะที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์และศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเร่งบรรจุถุงยังชีพพระราชทานจำนวน สองพัน ถุงสำหรับเชิญไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครนายกตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เร่งดำเนินการด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ถูกผลกระทบในขณะนี้ ส่วนที่หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุดมอบแก่ในอำเภอที่ประสบอุทกภัยจำนวน เก้า อำเภอเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนพร้อมกับลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ถูกผลกระทบจากอุทกภัยรวม หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบหก ครัวเรือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว และที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอลี้จังหวัดลำพูนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลำพูน เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุดไปมอบแก่ในอำเภอและผู้แทนประชาชนในพื้นที่อำเภอลี้อำเภอทุ่งหัวช้างอำเภอป่าซางและอำเภอเวียงหนองล่องสำหรับนำไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยพร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ